กรรมการตั้งปล่อยวัว
กรรมการตั้งปล่อยหัวนะกรรมการตั้งปล่อยหัวนะ
กรรมการตั้งปล่อยวัวนะกรรมการตั้งปล่อยวัวนะ
ยังไม่ต่อว่าต่อก็นะยังไม่ต่อว่าต่อก็นะ
ไม่ต่อวัวต่อเข้าที่นะไม่ต่อวัวต่อเข้าที่นะ
ยังยังไม่ต่อว่าต่อก็ดีนะยังไม่ต่อว่าต่อก็ดีนะ
เบอร์ไหนก็ ลากได้ยัง
เดี๋ยวน่าจะอยู่เด็ก
ไม่ต่อวัวต่อเข้าที่ครับตรงนี้ครับไม่ต่อวัวต่อเข้าที่นะ หัวกูที่หนึ่งครับ เอาต่อวัวต่อเข้าได้เสียนะหัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียนะ
หัวแต่ว่าแต่ก็ได้เสียนะหัวแต่ว่าแต่ก็ได้เสียทุกกรณีนะหัวแต่ว่าแต่ก็พี่กล้องไปรีคนนี้กัน
ก็ดี
ก็เลย
หัวกูเล็กกูที่หนึ่งนะพี่นะราคาอยู่แดง
มันมัน
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ ลันดาสิงโตทองนะลันดาสิงโตทองครับเป็นตัวต่อนะโนดลังกาว
ลากาอยู่แดงนะลากาอยู่แดงนะ
นำจับจุดจนวนครับเป็นตัวดำตัวรองนะแดงต่อครับแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ราคาอยู่แดงนะตรงนี้ราคาอยู่แดงนะ อ๋อดำทิมไป อ๋อแดงเอากลางแดงเอากลาง
ไอแดงกดไอแดงกด
แดงเอากลางแดงกดไอแดงปลักไอแดงปลักไอแดงโตยังนะยังนะ เรามาว่าตรงลาวนะ คู่นี้ดำแดงแดงดำได้หายครับคู่เล็กกับเปิดว่ารายการนะสี่แสนน้ำเงินบาทกับคู่นี้นะ ตัวแดงตัวต่อลันดาซิงตัวทองครับจากไก่โก้ตัวดำครับตัวดำตัวรองกันโนด อ้ามน้ำสับหรือว่าจุดจนวนจากไก่โก้ลูกทางควายนะ ราคาอยู่แดงนะลันดาซิงตัวทองครับ
กูนี่กูเล็กนะหัวกูนี่กูเล็กเปิดว่าเปิดรายการนะหัวกูนี่กูเล็กเปิดว่าเปิดรายการนะสติสมาชิกตัวเน็ตจ่าย
แดงเข้ากลางนะแดงเข้ากลางนะ
นี่นี่จะลายบาทพวกมันจะปล่อย
ดำพิงไว้ครับดำพิงไว้ครับแล้วมาว่าตรง
กลางปี วันนี้กล้วยมันดับกันนะนิดมันกระตุกเล็กน้อยนะนิดมันกระตุกกระเตื้องเล็กน้อยนะ
เอา ไอ้ดำแทง เอาเลกันเลกัน กลุ่มวัวกลุ่มเก้านะกลุ่มวัวกลุ่มเก้านะกลุ่มวัวกลุ่มเก้านะไอ้แดงงวดไป
ครับสวัสดีครับพี่จุลีรัตน์สวัสดีครับพี่จุลีรัตน์ สวัสดีครับสวัสดีครับไอแดงอัดไป
เอาดำงวดแล้วมาแดงเอากลางครับแดงเอากลางแดงจุกแดงจุกแดงเอากลางแดงจุก
ไอแดงกด ไอแดงกด วันนี้มีกูลานสร้างกูนะไอแดงวิ่งไปแดงเข้าไป
เอาแดงโจ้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 วัวตรงวัวตรงวัวตรง
ไอดำเบียดลำวัวตรง วัวตรงเอาวัวตรงเอาวัวตรงเอา
ตัวแดงเดินอัดเดินจุกเลยนะพี่นา เอาดำม้วนแล้วไป เอาดำทิมไปไอ้ดำอัดไปเอา
ไอ้ดำอัดมา
เอาดำอัดไปดำอัดไปดูดำนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ดำอัดมามั้ง
ตัวดำก็มามั่งนะตัวดำก็มามั่งนะ
ดำโตเลยนะดำโตนะดำโตนะดำโต
ราคาพลิกมาอยู่ดำไม่นะราคาพลิกมาอยู่ดำไม่นะ ดำต่อดำอีกดำต่อดำต่อ
ดำโตเลยนะดำโตนะดำโตดำโตดำโตไอ้แม่ใจดีครับ
เอาแดงอัดไปแดงเข้ากลางแดงโจ้แดงโจ้แดงโจ้
แม่ใจดี
ไอ้แดงขวานเลาะไอ้ดำขวานเลาะมาว่าตรงนะ
ไม่ใจดีครับพี่โทมัสเอวาเอลิสันแฟรงก์เฟิร์ต
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วีโว วายศูนย์หนึ่งสวัสดีอะไรพี่เจพี่จ๋าเลยวะ อย่าติ้นเหรอ สวัสดีพี่หมัดนำด้วยนะสวัสดีพี่หมัดดำด้วยนะ
ราคามาลบพลิกมาอยู่ดำไม่นะราคาพลิกมาอยู่ดำไม่นะ
ลากาล่องมาอยู่ดำเลยลากาล่องมาอยู่ดำเลยนะ
เอาดำพลักแล้วมามั่งไอ้แดงเพี้ยไป ไอ้ดำทิม
ลากาอยู่ดำนะลากาอยู่ดำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 แดงมาเปลือแดงมาเปลือ ไอ้แดงมีอาการยุดนะแดงมีอาการยุดนะ
ลากาอยู่ดำนะดำโตนะดำโตนะดำโตนะ
ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำนะ เอาแดงงวดไปไอ้
ไอ้แดงเกี้ยไป ตัวแดงนี่เลยว่าเดินตะกี้นะตัวแดงนี่เลยว่าเดินป่าเดินนะตะกี้นะ
กลุ่มวัวกลุ่มก็วันลาด้วยครับราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ อันถ่ายกองนี่ตัวแดงตัวรองครับตัวแดงตัวรองลันดาสิงโตทองนะครับ ตัวดำตัวโตครับโน่นอ้ามน้ำสับไอ้เยอะจุดจนวนนะครับ
ลากา อยู่ดำนะ ตัวแดงกันตายกลองนี่คือลันดาซิ่งตัวทองนะตัวแดงกันตายกลองนี่คือลันดาซิ่งตัวทองนะ
เอาแดงจุกแล้ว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 
ไอแดงจุกไป
ไอ้แดงจุกไอ้แดงช้อนไป เอาดำปิ้งไปครับดำตั้งโก้ปิ้งไปนะเอาแดงปิดไปแดงอัดไปแดงอัดไป
ไอแดงวิทย์ไปแดงบ้าไปโอ้ยดำกี้ดำกี้
โอ้ย
ไอ้ดำเวียงล้อมวัวตรงเรา
ไอ้ดำกวนล้ำมาว่าตรงแล้วนะ
วัวตรงเราวัวตรงวัวตรงวัวตรง
ตัวดำนี่แล้วว่าเย็นนะไม่กลัวกลางเลยนะตัวดำนี่นะไอ้ดำเพี้ยแล้วไป
ลากาอยู่ดำนะลากาอยู่ดำนะดำโตนะดำโตนะ
อ๋อไอ้ดำขี้อ่ะ
ไอ้ดำกี้อ่ะไอ้ดำกี้มั้ง
ไอ้แดงหัวล้อไปมั่งเอาไอ้ดำพักล้อมา
ไอ้แดงก็อัดไป
ไอ้ดำขี้อ่ะ
ไอ้ดำติ้มไป
เอาดำไอ้แดงตัวแดงทิมรอบนะ
เฮ้ย ไอ้แดงว่าเบลอ
กลุ่มมั่วกลุ่มก็กันลาเลย
ยิงยิงยิงไปแต่ว่า กูมาที่แรก
กูนี่เป็นวัวไม่ดังกูได้ไหมครับกูนี่เป็นวัวไม่ดังกูนะ
ไม่กูนะกูนี่ไม่กูนะครับตามมาจริงนะ
ซึกแจงเกินนะกูนี่ซึกแจงเกินนะ
วันนี้จะมาแจ้งเกิดที่งานอะคนนี้นะไอ้แดงกด
เล่เล่มีกลางเนี่ยเล่มีกลาง
อ๋อแดงเข้าข้างเราแดงเข้าข้างแดงจุก แดงเข้าข้างแดงจุกแดงชวนไปครับดำปิ้งไปครับดำปิ้งไป
ไอ้แดงกด
นี่เราวินพลัง
อ๋อแดงพลักไป
พลังวิทย์อะไรเวลาเวลามันอยู่ในเว็บมันมันจะกินพลังนี้เลย
อ๋อ
มันจะมีชื่อพลังเออมัน
สายขวานะ ตัวแดงจุกสายจุกขวาเลยครับ ดำกับปิ้งไว้นะดำกับปิ้งไว้นะ
ในตารางมันจะมีนี่มันจะมีชื่อ
ไอแดงก้มเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอแดงก้มไอดำไอดำมิดไปดำมิดไปดำเอาแดงเอาข้างเราพี่
ไอ้ดำมิดไป โอ้ย แต่ว่าเรื่องนะตัวดำนะ
ตัวแดงจุกดีนะตัวแดงจุกดีนะ
ไอ้แดงจุกลาดำพิงไว้
ดำปิ้งไว้ครับดำปิ้งไว้ เอาแดงโต้ได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้ยไอ้แดงปลักไว้
ตัวแดงโต้ได้ไม่ได้ เอาเรามาว่าตรงว่าตรงอ่าแดงโต้แดงโต้แดงโต้
ไอ้ดำเรียบร้อยฮ่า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  ไอ้แดงมีการยุ่นนะตัวแดงมีการยุ่นนะ
ตัวแดงยุดนะตัวแดงยุดนะ
ตัวแดงยุ่นนะตัวแดงยุ่นนะ
ดำต่อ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 
ด่าข้าอยู่ดำนะตัวแดงมีการยุ่นนะ
ตัวแดงยุดไปล่างในเกี่ยวหน้า
ไอ้แดงกด
เอาเอา แดงเอากลางหนึ่งจุกแดงก้ม
ไอ้แดงก้าวกลางไอ้แดงก้มไป
แดงเอากลางนะเอา
ไอ้แดงกด
ไอ้แดงจุกไอ้แดงกับก้อครับแดงกับก้อไปดำตั้งก้อปิ้งไว้นะดำตั้งก้อปิ้งไว้นะตัวแดงโต้ได้ไม่ได้ครับตัวแดงโต้ได้ไม่ได้
ไอ้แดงอีโต้ไอ้แดงอีโต้ จุดต้นไม้ตัวแดงจุดต้นไม้
เอาเอา
ตัวแดงจุดต้นไม้ไอ้ดำเวียบแล้วไอ้ดำแดง
แดงก้มแดงก้มวัวตรงไอ้ดำแทงเอา ตัวดำแล้วมาวัวตรงแทงเลยนะ
เราวัวตรงเราวัวตรงเราวัวตรงเรา วัวตรงนี้นากี่กล้านนะ เรามาวัวตรงเราแล้ววัวตรงเรา ไอ้ดำนี่แตงยำยำยำไอ้แดงก้มไปไอ้ดำวิ่งมา
โอ้แดงก้มแล้วแดงก้มแล้วแดงก้มแล้วไอ้ดำลักมาดำลักมาวัวตรงลาววัวตรงลาว
ไอ้แดงกระแตง
ตัวดำมีปลายโยนนะมิงนะตัวดำมีปลายโยนนะตัวแดงจุกดีนะ
ตัวดำนี่แตงติ้มหน้าเจ็บๆนะตัวดำนี่ติ้มหน้าเจ็บๆนะ
ตัวแดงจุก จุกดีนะตัวแดงนะ
ตัวดำนี่ติ้มหน้าเจ็บๆนะ
ราคาอยู่นู่นอ้ามนำสับไปจุดชนวนนะ อันได้กองตัวแดงตัวรองครับลันดาซิ่งตัวทองนะ ว่าทั้งวัดทั้งวันเจ็ดกูชนนะว่าทั้งวัดทั้งวันเจ็ดกูชนนะกูนี่กูที่หนึ่งครับตอนนี้ครับสี่แสนสองหมื่นบาทครับ
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
เวลาชนป้าแล้วเจ็ดนาทีนะเจ็ดนาทีบ้างครับเจ็ดนาทีบ้าน ว่าตามใบโปรแกรมมีแปดกูนะมีครับไอ้สมิกตัดใบตัดกูที่แปดในใบโปรแกรมกูออกนะ
วันนี้ว่ามีเจ็ดโกนะแต่ว่าตั้งวันว่ามีเจ็ดโกจนตอนนี้นะ
ตอนนี้เลือกเจ็ดกูชนนับหนึ่งถึงเจ็ดนับ
วันนี้เลือดเจ็ดโกจนนะหนึ่งถึงเจ็ดเลยนะโกแปดต้นนะโกแปดต้นนะครับใน
กูแปด ในใบโปรแกรมต้นนับ กูแปดในใบโปรแกรมต้นนับ
ในใบโปรแกรมมีแปดโกนะ ในใบโปรแกรมมีแปดโกนะตัดโกแต่แปดออกเลยนะเลือดเจ็ดโกนะนี่เลือดเจ็ดโก
ว่าทั้งหมดทั้งวันเหลืออยู่เจ็ดกูชนแล้วครับว่าทั้งหมดทั้งวันเหลืออยู่เจ็ดกูชนนับ
วันนี้มีโกลานสามโกนะ เวลาจนบ้านแล้วอุกนาทีนะเวลาจนบ้านแล้วอุกนาทีนะ มันมันนะ เวลาจนบ้านแล้วอุกนาทีนะ
กลุ่มวัวกลุ่มก็ว่าแล้วนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะโน่น้ำน้ำตับนะหรือว่าจุดจานวนนะ
บนโลกเงียบนะบนโลกเงียบนะ เอาเด็กไอ้ดำเอ้ย
โอ้ย กูนี่กูไหลนะวันนี้ไปเจ็ดกูนะเจ็ดกูนะเจ็ดกู
ว้าเจ็ดกูชนครับตอนนี้ครับอันนี้ครับ กูนี่กูที่หนึ่งนะราคาอยู่โน่นอ้ามน้ำสับไปจุดชนวนนะ อันใดกองตัวแดงตัวรองครับลันดาซิ่งตัวทองนะ กูนี่ซึกแกงเกิดไหมซึกแกงเกิดนะเป็นหัวไม้ต่างกูนะ เอาแดงเอากลางเราแดงเอากลางไอ้ดำกวนไอ้ดำกวนไอ้ดำกว้น
เฮ้ยไอแดงกว่าโอ ย
โอ้ยดำก้มดำก้มดำก้มไอ้แดงกวนแล้วมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ
แดงเอากลางแดงจุกไอ้ดำกวนลบไอ้ดาวเออ
แดงจุกแล้วไอ้ดำควานแล้วไป
ดำก้มดำก้ม
ไอ้ดำก้มไป
เอาหัวตรงเราเลยมิก
ลบมาวัดตรงแล้วนะลบมาวัดตรงแล้วนะ กูนี้ไม่กูนะไม่กูนะกูนี้ว่าไม่กูนะ
กลุ่มวัวถือเขาอยู่นะกลุ่มวัวถือเขาอยู่นะ ราคาอยู่ดำตลอดนะ เจ็ดหลังว่าที่อยู่แดงนะเจ็ดหลังว่าที่อยู่แดงนะ กลุ่มวัวถือเขาอันแดงนะกลุ่มวัวถือเขาอันแดงนะ
ดำโตกาลง ดำโตกาลง
ดำเตาอารองนะดำเตาอารอง หกต่ออารองกับหกต่ออารอง
ดำโตนะดำโตนะดำโตนะ
ไอ้ดำกวาดแล้วไปลาวดำกวาดแล้วไปลาว
ไอ้ดำควานโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวดำนี่ยังไงยังว่าโตไม่ได้ที่นะ
ราคาอยู่ดำตะรอนนะราคาอยู่ดำตะรอนนะอกต่ออารองครับอกต่ออารอง นัก
ลากาอยู่ดำตลอดนะ
เออเออใช่เอาเอา
ยืมสักลูกเลย
เอาเลยพี่ เอาแดงเอากลางแดงกลมแดงกลม
ว่ายืมสักร่องลูกนะแต่มันไม่พอ
ไอ้ดำกว้านไอ้ดำก้มรับมั่งไอ้ดำก้มรับมั่งไอ้ดำแทง
เฮ้ยไอ้ดำอีโตมั้ง
ไอ้ดำแทงเอาแดงมาเปลือ
ไอ้ดำมันไป
เอาแดงเอากลางต่อครับ
เอาไอ้แดงกลางลาแดงกลางลา
ไอ้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ครับดำปิ้งไว้ แดงต่อได้ไม่ได้ครับแดงต่อได้ไม่ได้ กดสวิตช์ยังล่ะ
ผมครับ
เอาแดงเอากลางแดงกลับก็ไปครับแดงต่อได้ไม่ได้ครับ
ไอ้แดงก้อนลาวไอ้แดงก้อนลาว
ตัวแดงต่อได้ไม่ได้ครับแดงก้มไอ้ดำวิ่งแล้วไปดำโต้ไอ้ดำลักไป
ไอ้ดำมันก็มาไอ้ดำยก ไอ้ดำก้อนไอ้ดำ
หัวตรงหัวตรง
ไอ้แดงรู้ละวัวตรง
เอาแดงจุกต่อลานะแดงจุกต่อลานะ
ตัวแดงนี่ได้เลยว่าน้ำลายเหลือมากนะ
ตัวแดงน้ำลายย่อยตัวแดงน้ำลายย่อยนะ
ได้เลยน้ำลายเดี๋ยวกูดกวาดกูดกวาดเลยนะ น้ำลายเดี๋ยวกูดกวาดกูดกวาดจะเลยนะ
เอาดำมุนแตงแล้วนะเวลาชนบ้านแล้วสิบนาทีครับเวลาชนบ้านแล้วสิบนาทีบ้านนะ
สิบนาทีบ้านนะสิบนาทีบ้านนะเวลาจนบ้านเร็วสิบนาทีนะ
กูนี้เป็นกูแรกนะครับกูแรกของสนามสิงหนครนะครับ
เวลาจนบ้านเร็วสิบนาทีนะ
สิบนาที
หัวกูนี่หัวกูเล็กเปิดรัวเปิดรายการนะกูนี่กูเล็กเปิดรัวเปิดรายการนะเต้เต้เศร้าเลยนะวันนี้มีโกลานสามโกนะวันนี้มีโกลานสามโกนะ
กลุ่มวัวกลุ่มก็วันแดงแล้วนะ กูที่สีในใบโปรแกรมนั่นไหมครับมาเพิ่มเดิมพัน
แดงเยอะมากแดงเยอะมาก
จากแปดเส้นสองหมื่นเป็นล้านสองหมื่นนะครับ
ตัวแดงเยอะมากนะตัวแดงเยอะมากนะสวัสดีพี่กันด้วยนะสวัสดีพี่กันด้วยเอสซีโมกจุนในสี่โมกเลยครับ
กูอีก กูที่สี่นะครับวันนี้กูลานมีสามกูนะกูลานมีสามกูนะ
สี่โมกจุน จุนกูว่ากับสี่โมกจุนกูว่ากับ
ล้านสองหมื่นกับล้านสองหมื่นทั้งสามกูเลยนะครับกูที่สี่ครับกูที่สี่นี่มาเพิ่มเดิมพันจากแปดเส้นสองหมื่นบาทเป็นหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับ
สี่โมกจุนกูว่านะ
เอาไอ้ดำเพียบไป
เนี่ย วันนี้มีหัวเจ็ดโกนะ สวัสดีสมาชิกทุกคนเลยนะสวัสดีสมาชิกทุกคนแดงเยี่ยวมานะแดงเยี่ยวมานะ
ตัวแดงเยียวมากครับตัวแดงเยียวมากครับตัวแดงเยียวมากนะแดงเยียวมากนะ
ตัวแดงเยี่ยวมานะ
สิบเอ็ดนาทีครึ่งนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เหี่ยวมาไม่เชื่อ
ตัวแดงเยี่ยวมานะ
เอาดำเพียไปดำเพียไปไอ้ดำเพียไปเอ้ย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 เป็นเบลอเป็นเบลอ
ไอ้ดำติ้มมา เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงเยี่ยว ไอ้แดงยุดเลยนะตัวแดงยุดนะตัวแดงยุดนะ
ตัวแดงยุดไปล่างนะตัวแดงยุดไปล่างนะเดี๋ยวนะ
ช่องเก่าเลยเหรอ
ตัวแดงเยียวครับตัวแดงเยียวนะสิบเอ็ดนาทีเด็ดๆกับตัวแดงเยียวมากนะ
ตัวแดงเยี่ยวมาแล้วนะตัวแดงเยี่ยวนะตัวแดงนี่เยี่ยวเลยเลยนะสวัสดีครับพี่กิตดาจันทวนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
ลากาอยู่ดำนะลากาอยู่ดำนะตัวแดงมีอาการยุดนะตัวแดงมีอาการยุดนะตัวแดงนี่ยุดตรงที่นะตัวแดงนี่ยุดตรงที่แล้วนะ
ตัวแดงทุกไปเข้าแล้วมีอาการนะตัวดำไอ้ตัวแดงนี่ทุกไปเข้าแล้วมีอาการนะ
ขอตกติ้มนะตัวแดงมีอาการนะ
ทุกไปเข้านักนัก สิบสองนาทีผ่านนะประชาชนผ่านแล้วสิบสองนาทีครับสิบสองนาทีผ่านครับ
สิบสองนาทีนะลากาไล่ไปดำนะลากาไล่ไปดำเลยนะ
ราคายังอยู่ดำเหมือนเดิมนะราคายังอยู่ดำเหมือนเดิมครับ
ลากาไล่ไปดำโน่นอ้ามนำสัตว์นะครับหรือว่าจุดหรือว่าจุดจานวนนะ
กูที่นึงนะเป็นนะสำหรับคนที่กล้ามันแล้วครับกูนี่กูเลครับกูเลเปิดรายการนะ
โอ้นี่กูเล็กเลยนะกูนี่กูเล็กเปิดว่าเปิดรายการนะ
ตัวแดงตัวรองกันตายกองครับลันดาซิ่งตัวทองจากไก่โก้ดำถวดดำครับ
ไอแดงก็ลาว
เอาแดงเอากลางแดงก็ดำปิ้งครับดำปิ้ง
ไอแดงก็ไปลาว ไอดำนี่ก็พาหัวดีนะ
อ่าดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ตัวดำป้าหัวป้าตัวดีนะมิกนะ
ไอแดงกด
เอาเอ้ยเอ้ย
ไอแดงกด ไอดำต้นรอบได้ไหมตัวดำต้นรอบได้ไหม
เอาดำรุดแล้วมาว่าตรงไม้
ตัวดำต้น
รับมาว่าตรงลาว
ไอ้ดำเยี่ยงรอบมาว่าตรงลาวว่าตรงลาวว่าตรงลาว
ตัวดำตัวตอนนู้นอ้ามน้ำโจกตัวจะนวลนะ
ไอ้ดำเกี้ยไอ้ดำติ้มมาไอ้แดงไอ้ดำแดงมา
เออแดงต้อยแดงต้อยแดงต้อย
ไอ้แดงยุดนะตัวแดงยุดนะ
ราคาได้ไปดำเลยครับราคาได้ไปดำเลย
พอตุกติมตัวดำยุดนะพอตุกติมนี่นะ โอ้พอตุกติมตัวแดงยุดนะ
ตัวแดงนี่เรียกว่าไม่ชอบปลายเก้าหนึ่งนะ
ไอ้ดำนี่มาลำนักๆนะตัวดำนี่มาลำนักๆนะ
ตัวดำทิมที่ที่ครับ ลำนักนักครับตัวแดงยุดไปลัง ตัวแดงไม่ชอบนะไม่ชอบเจ็บไม่ชอบปลายยอดนะถึงนะตัวแดงนี่ไม่ชอบปลายยอดนะ
ตัว ดำนี่ มานักๆนะติมนักๆนะตัวดำนี่นะ
ตัวแดงปั๊มจุกซ้ายจุกขวานะแต่ว่ายังต่อไม่ได้นะยังต่อไม่ได้นะตัวดำป่าหัวป่าตัวดีครับ
ราชนป้านแล้ว เจ็ดนาทีกว่าๆนะ
กลุ่มวัวตื้อเขาแล้วนะกลุ่มวัวตื้อเขาแล้วนะ
ไอแดงตื้อก็ปลักไปแดงตื้อก็ปลักไป
แดงตื้อเขาเริ่มมาครับแดงตื้อเขาเริ่มมา
ไอแดงตื้อก็ปลักไป
เอาแดงตื้อเขาอยู่นะแดงตื้อเขาอยู่นะ
หัวกูนี่กูเล็กเปิดว่าเปิดรายการนะหัวกูนี่กูเล็กเปิดว่าเปิดรายการนะสวัสดีครับพี่ต้นสราวุธสวัสดีครับพี่ต้นสราวุธดำนี่แต่งเลยเล็งไปเยอะตัวดำนี่แต่งลำนักๆนะตัวดำนี่แต่งลำนักๆนะ
ตัวแดงเยียวไม่หยุดที่เลยก็ตัวแดงเยียวไม่หยุดนะ
ตัวแดงเหี่ยวมาลานะตัวแดงเหี่ยวลุ่งลานะตัวแดงเหี่ยวลุ่งลานะ
ตัวแดงเยียวตาโรดนะถึงอ่ะ
ตัวแดงเหี่ยวลุ่งลานะ
ดำที่เขากลุ่มวัวกลุ่มเก้านะ
วันนี้มีกูลานสามกูนะวันนี้มีกูลานสามกูนะ
ใครถือใครกับใครใครผ้าใครกับอ๋อกลุ่มวัวถือเขานะ
มีลานสองหมื่นแล้วก็ลานสองหมื่นแล้วก็ลานสองแสนสองหมื่นนะ
เรียกว่า ตัวแดงพุ่งเต็มเต็มมั่งเลยนะพุ่งเต็มเต็มมั่งเลยนะตัวแดงนะ
ลานสองหมื่นสองกูแล้วก็ลานสองแสนสองหมื่นหนึ่งกูเนี่ย
ไอ้ดำพี่อ่ะแดงต้อยเราไอ้ดำพี่เอาแดงเข้ากว้างต่อไอ้แดงปลักไป
ไอ้ดำติ้มมาลาวไอ้แดงยุดลาวพอตกติ้มก็ตัวแดงยุดตุกตีนะ ไอ้แดงปลักไอ้แดงป้าไปลาว
แดงป้าไปแดงป้าไป
ไอ้แดงป้าไปแดงป้าไป
แดงจุกแดงจุก
ไอ้ดำเลี้ยงแล้วมา
ไอ้ดำเวียนเรามาว่าตรงดำเก้ากว้างมั้งครับดำเก้ากว้างดำจุกครับ
ไอ้ดำจุกมั้ง ไอ้ดำก้าวกลางมามั้งไอ้แดงรุดแล้วว่าตรงไอ้แดงยุดลาวไอ้แดงต้อยไอ้ดำติ้มมา
อ่า อ่าตัวแดงยุดเราไอ้ดำเกี้ยดำเกี้ยแดงต้อยแดงต้อยแดงต้อย ตัวแดงเมียกันยุดนะ
ตัวแดงนี่ยุดตุกตีนะพอโตเก้านะตัวแดงนี่ยุดตุกตีนะพอโตเก้า พอตัวดำติ้มตัวแดงต้อยตุกตีนะ
ตัวดำมีปลายยอดตาโรดนะตัวดำมีปลายยอดตบโตตาโรดนะ
มาลำนักๆนะตัวดำนี่นะ
มาที่ลำนักนักนะ
ติมนาวัวมาลำนักๆนะ
ไอ้ดำเพียไอ้ดำเพียแดงต้อยแดงต้อย
ไอ้ดำติ้มมาไอ้แดงต้อยไอ้ดำเดินติ้มมาหัวห้างไม่ได้เลยนะตัวแดงนี้หัวห้างไม่ได้เลยนะ
แดงต้อยเรา
หัวห้างเลยไอ้ดำติ้มนะตัวแดงนี้นะพอหัวห้างแล้วตกติ้มนะ ไอ้แดงต้อยลาวไอ้ดำติ้มก็มาไอ้ดำติ้มก็มา
เอาแดงเอาดำจิ้มไป ดำมวดลำนักนักเลยนะตัวดำนี่
ไอ้แดงต้อยไอ้ดำติ้มก็มา
เอ้ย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 ไอ้ดำจิ้มเราไอ้ดำมวดไปแล้วไอ้ดำจิ้มเรา
ไอ้ดำติ้มก็มา มาการรัวแล้วมาการรัวแล้ว
แดงว่าเบลอแดงว่าเบลอ แดงว่าเบลอ
มาแกแกรัวแล้วไอ้แดงเต้นออกไป ไอ้ดำซับสายซับฟ้าเลยตัวดำซับสายซับฟ้าแล้วไอ้ดำแดง
ไอ้ดำวัวตรงว่างไอ้ดำเปี้ยนะ ไอ้ดำแดงแดงโตยาวๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอ่ามันเบอร์แดงมันเบอร์
ฮ่าฮ่าฮ่าอีเต้นเอาไหม ตัวแดงอีต่อตัวเลยไหม
ดำต่อแป้งเลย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 
ดำต่อแป้งเลยดำต่อแป้ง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 
แดงต้อยนะแดงต้อยนะแดงต้อยนะ ดำแป้งเลยครับดำแป้งเลยดำแป้งเลย
เล่ตัวแดงเต้นไม่ด้วยนะตัวแดงเต้นไม่ด้วยแล้วนะ ตองมั่งดำตองมั่ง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 อ่ะ
อ่าอ่าอ่าดำโต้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  แดงวิ่ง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 ดำได้มาเดี๋ยวดำได้มาเดี๋ยว
โอ้ยแดงวิ่งนะแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งนะแดงวิ่งนะ
เกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดง สิบห้านาทีครับสิบห้านาทีครับโนดอามนำสับจุดจนวนครับ
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ ดำได้มาเดียวนะเกียร์ควายแดงนะเกียร์ควายแดงนะ
ตัวโนดมุมดำครับหัวร่องครับได้มาเดี๋ยวครับได้มาเดี๋ยวรอชั่วมือครับรอชั่วมือ
เกียร์ควายแดงนะเกียร์ควายแดงนะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตายตายดำนี่ตะบันปลายยอดไปให้นะ
ดำเดินกันไปยอดล้วนๆเลยเลยเออ
โอ้ตายตายนะไอ้ดำตะบันมัดไปให้นะสมาชิกนะ
เกียร์กล้วยแดงนะเกียร์กล้วยแดงนะสิบห้านาทีครับสิบห้านาทีครับ
โอ้ยซับได้ซับว่าเลยตัวดำนี่นะ
โนดอามนำสับจุดจนวนจากไก่โก้ลูก
โน่น้ำน้ำซับด้วยจุดจนวนนะ
ตั้งควายครับ ตัวโนดมุมดำหัวร่องครับตัวโนดมุมดำหัวร่องได้มาเดี๋ยวรอชั่วมือครับ
รอจูมือนะ ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ
ว่าที่แดงต่อจ้ะ ว่าที่แดงต่อจ้ะ โนดมุมดำหัวร่องครับได้มาเดี๋ยวรอชั่วมือกับแป้งกับแป้ง
ดำแป้งนะดำแป้งนะดำโกจะแป้งนะดำโกจะแป้งนะ
น่าจะมีปัญหาครับน่าจะมีปัญหา
ดำโกจะแป้งนะดำโกจะแป้ง
น่าจะไม่มีปัญหาเลยดำรอชั่วมือเลยครับดำรอชั่วมือครับสิบหกนาทีครับ
น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะน่าจะไม่มีปัญหาเลยนะดำรอจูมือนะดำรอจูมือนะ
โนดอามนำสับจุดจนวนกับตัวโนดมุมดำหัวร่องนะเจ็ดล่างตัวแดงต่อเลยครับโนดมุมดำหัวร่องได้มาเดี๋ยวรอชั่วมือครับรอชั่วมือ
น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะ เจ็ดล่างนี่ว่าตีตัวแดงต่อนะตัวดำตัวรองนะกูนี่นะเจ็ดล่างว่าตีตัวแดงต่อนะ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะสวัสดีสมาชิกทุกคนเลยนะเออกันเจ
กันไม่โตโบเลยวะ กันเจยัง
กันเจกันเจดีนะ
ดำรอชั่วมือนะดำรอชั่วมือนะ
ดำรอจูมือนะดำรอจูมือนะ โน่น้ำนำตับน้ำรวจจุดจนวนก้องหนองกิ่งกายโก ลูกต่างควายนะรอจูมือนะอ่ากำตัวแดงที่เหลือนะกำตัวแดงที่เหลือกำตัวแดงที่เหลือ
เอา เกียร์ก้อยแดงอยู่นะเกียร์ก้อยแดงอยู่ เอายอมครับยอมยอมดำชนะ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 
อ่าดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลยนะดำชนะเลยนะ
สิบเจ็ดนาทีนะโนดอามนำจับจุดจนวนของน้องเก่งไก่กู้ลูกตั้งควายครับ
ดำชนะเลยนะโน่น้ำนำตับน้ำรวจจุดจนวนก้องหนองกิ่งกายโกลูก
ตัวโนดมุมดำที่ในจอในกองว่าร่องครับเป็นฝ่ายชนะใช้เวลาสิบเจ็ดนาทีสิบเจ็ดนาที
ต่างควายเป็นฝ้ายชนะไปโน่น้ำนำตับน้ำรวจจุดจนวนก้องหนองกิ่งกายโกลูกต่างควายเป็นฝ้ายชนะไป